ดูสภาพภายในเครื่องนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราบูรณะใหม่ให้หมดเลยนะครับ ดูครับ แน่นๆดูรอยตีนหนู เอาละครับวันนี้คันนี้นะครับคันนี้สตาร์ทไม่ติดนะครับต้องยกขึ้นนะครับ เราจะใช้วินลากขึ้นนะครับ นะ ครับ ใช้วินดึงขึ้นเลยนะครับดึงเลย ล็อกเลย ตอนนี้เราก็กำลังดึงรถขึ้นนะครับเด็กๆนี่นะครับ อันนี้เราจะเอาไปทำสีใหม่นะครับรถจอดทิ้งไว้นานนะครับไม่ได้ใช้นะครับหลังคา ก็โดนแดดเลียนะครับ เดี๋ยวทำสีเสร็จแล้วเราจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ แล้วคันนี้เจ้าของจอดทิ้งไว้ กี่เดือนแล้วพี่ ครึ่งปีนะครับเจ้าของไปทำงานญี่ปุ่นนะครับเพิ่งกลับมานะครับเดี๋ยวจะมาบูรณะใหม่นะครับ ให้มันเหมือนรถใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูแลเรื่องสีแล้วก็เรื่องเครื่องยนต์นะครับให้มันกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ แบตมันไม่ค่อยพอนะครับ คันนี้นะครับ อันนี้มาทำสีนะครับพอดีว่ารถจอดหลายปีนะครับจอดทิ้งไว้นะครับ คันนี้จะมาบูรณะใหม่นะครับ ดูครับโลสภาพสีครับ ดูข้างบนด้วยนะครับ ดูครับดูรอบคัน นี้เดี๋ยวเราทำสีให้ใหม่นะครับ สีเดิมนะครับเดี๋ยวเราคอยดูกันนะครับว่าตอนมันเสร็จจะสวยขนาดไหนนะครับ รถจอดทิ้งไว้นานนะครับ เปิดฝาโปร่ง นี่นะครับ ดูสภาพภายในเครื่องนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราบูรณะใหม่ให้หมดเลยนะครับ ดูครับ แน่นๆ ดูรอยตีนหนูนะครับ สุดๆนะครับ เดี๋ยวดูตอนจบอีกทีนะครับ